ประเพณีสงกรานต์ ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ และเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงาม ฝังลึกอยู่ในชีวิต การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี โดยชุมชนกลุ่มเล็กๆ รวมตัวกันอย่างแน่นแฟ้น ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาในทุกปี โดยมีขบวนแห่ของแต่ละชุมชนของแต่ละหมู่บ้าน ชุมชนที่เข้มแข็ง ถึงจะเป็นชุมชนที่เล็กๆ แต่ก็ยิ่งใหญ่ด้วยการร่วมมือร่วมใจ ชุมชนที่พูดถึงอยู่ในอำเภอเล็กๆ นั่นก็คืออำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญครับโดยจุดหมายของขบวนแห่ จะมีการรวมตัวกันอยู่ที่ วณอุทยานดอนเจ้าปู่ เป็นสถานที่ที่สงบร่มรื่น และมีฝูงลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากครับ ภายในงานจะมีกิจกรรมในลักษณะต่างๆอยู่มากมาย เช่น การมอบสายสะพายและเกียรติบัตรสำหรับผู้สูงอายุ การแสดงของแต่ละชุมชนและสนุกสนานกับเวทีหมอลำ ซึ่งจะมีการจัดงานในลักษณะนี้ในทุกๆปีครับ
กิจกรรมดีๆทั้งวันนะคะภายในอุทยานดอนเจ้าปู่วันนี้นะคะ
สวัสดีครับลิงน้อยนะครับตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่นะครับ บรรดาพี่ลิงนะครับ ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับพนาบ้านเราก็มีอุทยานดอนลิงเจ้าปู่นะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คนะครับ เอายาวไปครับ เลี้ยวสุดท้ายครับเลี้ยวเข้าดอน โรงเรียนสามัคคีกันรับครับ ศูนย์เล็กกันรับขึ้นกัน รับบ้านเขาได้ว่าเกิดถึง เอ้าจัดไป รถน้ำอยู่ไหนรถน้ำ เอาละครับขอรถน้ำนะครับ ขอบคุณทุกชุมชนนะครับตอนนี้แต่ละชุมชนกำลังถ่ายรูปกันนะครับ พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้อยู่นะครับ หากมีโอกาสถ่ายรูปท่านก็ถ่ายกันเลยนะครับเดี๋ยวขบวนแตกไม่ได้ถ่ายนะครับ นะครับ ชุมชนตลาดสดหมู่เจ็ดแล้วก็ชุมชนเมืองพระนานนะครับ วันนี้พี่ลิงน้อยหายไปไหนหมด นะครับลิงบ้านเราน่ารักนะครับไม่เหมือนลิงทางอื่น ลิงทางอื่นมีสี่ขาครับลิงบ้านเราก็มีสี่ขา หมู่เจ็ดขอเสียงหน่อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ยาวไปครับ โอ้ ยาวไปครับยาวไปเลี้ยวสุดท้ายแล้วครับโยกให้เต็มที่ ถ้าผมเป็นกรรมการประกวดขบวนนะครับผมจะให้ คะแนนเสมอนะครับ เนื่องจากว่าหน้าตาดีกัน ทุกขบวนเลย นะครับมีความตั้งอกตั้งใจนะครับน่ารักนะครับแสดงออกถึงความรักความสามัคคีภายในชุมชน นะครับตอนนี้ขบวนกำลังเข้าสู่ ดอนเจ้าปู่นะครับ ครับขบวนเราก็เดินทางไกลมาพอสมควรนะครับตอนนี้ ครับ หมู่เจ็ดก็น่า อ้าวครับโยกยาวไป ลิงน้อยจ๋า มาดูผู้ใหญ่จะรำให้ดู ขอบคุณน้องวุฒินะครับ มีใครคร เคยได้ฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากพวกเราแล้วครับผม ตอนนี้ประเพณีสงกรานต์ครับจะปิดท้ายด้วยขบวนสองขบวนสุดท้ายและเข้าสู่เสร็จสิ้นพิธีการนะครับ ตอนนี้กรรมการก็ได้ให้คะแนนไปที่เรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่า เสมอ
ฟ้าสูตรเหยียบเส้น เหยียบเส้น ถนนสีขาวค่ะ
เอาในทีมงานเทศบาลนะครับทีมงานเขียน
แต่ ค่ะถนนมีสองเลนอยู่ เพราะว่าผู้ผู้พายางก่อนเขาจะพูดมันมัน
มีสองเลนอยู่รถใหญ่
ฟ้าต๋อมตัวนี้แม่นอยู่บ่
ครับ ภายในวนอุทยานดอนเจ้าปู่ จะเป็นพื้นที่ป่าเบญจพรรณ มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ โดยเฉพาะลิงแสมจำนวนมาก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนในท้องถิ่นให้ความเคารพศรัทธา เนื่องจากมีศาลปู่ตา สิงสถิตอยู่ โดยจะมีประชาชนทั่วไป มากราบไหว้ขอพรอยู่เป็นประจำ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพนาอีกแห่งหนึ่งครับ
หัวหน้าส่วนราชการวันนี้ก็มาเยอะนะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพนาก็มาเจ้ามือเมื่อคืนเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงไม่ดูกำลังแขก อืม นายอำเภอเกือบมากกว่าท่าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหัวตะพาน วิทยาคมอันนี้พี่ๆน้องกันนอนห้องเดียวกัน ท่านกำนันท่านสจเนาะ คุณพี่สจแล้วก็ปศุสัตว์ เออเกษตรบ่ ไปแล้ว นะครับ ท่าน ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการชุมชนนะครับแล้วก็ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพนาและก็ เอฟ ซี นายอำเภอนะ ผมมาอยู่สองเดือนกว่า ผมมี เอฟ ซี มาก เพราะส่วนใหญ่ เอฟ ซี ผมเนี่ยจะได้เงินผู้สูงอายุแล้ว
เมืองพนานโมเนิงนะครับได้รับสายสะพายพร้อมเกียรติบัตรนะครับ อายุ เก้าสิบ ปี สวัสดีนะครับพี่น้องครับ พี่น้องยืนอีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวขอบคุณหลายๆครับผม แข็งแรงนะครับคุณยายครับ ขอบคุณครับ
การจัดงานประเพณีสงกรานต์ ก็จะมีพิธีมอบสายสะพาย และเกียรติบัตร สำหรับผู้สูงอายุ และการแสดงของชุมชนต่างๆของอำเภอพนาครับ
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามสมผมสบาย นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามสมผมสบาย
<laughs>
ฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามสมผมสบาย
เสียงกะว่าเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินหน่อยกอดใหญ่ยังหาสองอายแนมได้ก็บอกเห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดฮอดเด้หอยกอดเคยบรรจง โอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว อุกใจเด้ความหักมาล้มเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราชใจดำอาย สงกรานต์นัดกันมาส่งใจ ยังจำบ่อายนัดกันไว้ ปีก่อน ความจนทำให้สองเฮาห่าง เดินทางจากบ้านเกิดเมืองนอน ไปทำงานไกลกันคนละบอน นัดกันขึ้นคอนก็คือตอนสงกรานต์หยุดงานสิเมื่อบ้านตามสัญญา สิบสามเมษาคงได้พ้อหน้ากัน สัญญาไว้อายอย่าลืมเด้อ อายเอ๋ยอายเอ๋ย
ชุมชนบุรพานะคะ มาให้กำลังใจกับสาวงาม โอ้ยมิตรผู้แอลออนค่ะวันนี้ อ่ะ เอฟ ซี กำลังไหลไหลเข้า มานะคะช่วงนี้อย่าเฝ้ารับติบเด้อมันสิหลงทาเต้น กำนันก็มาบ่ป้าโถ กำนันเนี่ยต้องดูแลทุกชุมชนนะคะ วันนี้คุณครูแต่งก็สวยงามเป็นพิเศษเอาจนพิธีกรหลงได้เมื่อเช้าเนี่ย ป้ายไฟก็มานะคะป้ายไฟ ครับ ผู้ควบขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับชุมชนตลาดสดหน่อยค่ะ เออ อ้าวชุมชนนี้มาแบบแปรรูปแปรขบวนค่ะคุณครูกมล ระวังตกห่านเด้อคุณแม่คะ เออเชอะเชอะ อ่ะข้างหน้าเวทีก็ลำไปด้วยกันก็ได้นะคะสร้างความบันเทิง เชอะเชอะเชอะ เออ ที่จริงท่านปลัดสันติก็บอกว่าจะมาให้ทิปอยู่นะคะ
รออยู่ครับตอนนี้
แต่ว่าเพิ่นยืมเงินพ่อหนาเติ้นบ่ท่านใดๆ
มาเป็นศิลปินครับผม มือถือไม้ไฟซองหนาฝากผู้เป็นป่าซอยเชียร์เนี่ยเด้อครับผม ผู้บ่าว จากบ้านข้ามหมากไหลครับผมตำบลหนองนกทาอำเภอเขมราฐครับผมจังหวัดอุบลราชธานี มันนี้ทางฝากเสียงเสียงกับพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ
ไม่เคยดอมดอง สายลมต้นผู้ดังต่ำสายลมต้นผู้ดังต่ำกับผู้งามมาได้เน่านังอย่าเอิญสังน้ำลมเยิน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 ก็เยิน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 เนี่ยบ่น้องต้องรอพี่ชายคือเก่าสนเอาอย่างไงพี่มาไงขึ้นบนอ่างสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมการจัดทำคลิปการนำเสนอของต๋อมคนเมืองป่าและเพื่อติดตามในคลิปต่อไปโปรดกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ